สวัสดีเด้อจ้ะ เอื้อย Tutaphafan ค่ะ เอื้อยนภานั่งตากแดดค่ะ มา เอ้า กล้องมานี่หน่อยสิ มันคือเบิ่งแดดพระอาทิตย์อัน เบิ่งค่ะ นั่งตากแดดลมพัดเย็นเย็นค่ะ มีแฮง ตากแดดก็มีแฮง มีแฮงเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อันเฮียนเอื้อยตุ๊กตานี่เอ็ดแต่ใด มื้อนี้พันมาเสื้อกระจกเฮียนเอื้อยค่ะ อันถ้าเอื้อยเปลี่ยนกระจกเฮียนใหม่ เปลี่ยนกระจกเฮียนนี่ว่าน่ะเปลี่ยนมาแต่เหิงแล้วล่ะค่ะ ก็เลยปีนี้ก็เลยมาเปลี่ยน ช่างเพิ่นกำลังอันเอากระจกเก่าออก เอื้อยก็บ่ได้ไปยุ่งนำเพิ่นดอก เพราะมันเป็นงานผู้ชาย อันข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่บานหนึ่ง ข้างหน้าแล้วก็ฮอดอันชั้นที่สองนี่เปลี่ยนหมด เปลี่ยนพอดีมื้อเช้านี่เว้าเรื่องเปลี่ยน เว้าเรื่องอันเปลี่ยนกระจกเนาะค่ะเนาะ เปิดเฮียนไว้แล้วนกบินเข้าค่ะ นกก็สีงามงาม เอื้อยก็บ่ฮู้จักว่าเป็นนกก็สีออกเขียวเขียวนะคะ เขียวเหลืองงามงาม เอื้อยบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอก แล้วบินเข้าไปทำเนอเฮียนหั้น รอบหมดเลย ก็เลย โอ้ พากันไล่นกออกกับปะหั้น หยังว่าเพิ่นบินนั่นไปบินเข้าครัว ก็เลยไปเปิดอันประตูครัว เปิดประตูอันห้องนั่งยิน เพิ่นก็เลยบินออกไป เอื้อยก็เลยบอกว่า โอ้ โชคดีจ้ะ แม่นบ่ ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะ เอาเฮ้อนำโชคว่า ก็อันนี้ก็เล่าให้ฟัง ก็เลยมาอันต้มกาแฟ แล้วก็เลยมาอัน เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ เอื้อยก็เลยมานั่งอยู่สวนหลังบ้านค่ะ เพราะว่าอันผู้ชายเพิ่น กลุ่มเพิ่นทำงาน เพิ่นมากันสามคน สามคน แล้วแฟนเอื้อยก็ไปเบิ่งนำเพิ่นอยู่ เอื้อยก็บ่ได้ไปอันยุ่งดอก มีแต่ว่าอันจักหน่อยว่าน่ะไป คันเพิ่นอยากกินกาแฟน้ำชา กินอันดื่มแต่ก็เอื้อยจั่งน่ะไปอันถามเพิ่นเท่านั้นน่ะค่ะ อันนี้ก็เรื่องเล่ามื้อนี้เนาะค่ะ เรื่องเล่ามื้อนี้ก็คือการอันใส่กระจกเฮือนใหม่ เอื้อยก็มานั่งกันนี่บ่ค่ะ ก็อันจิบกาแฟกันไปนำเนาะค่ะเนาะ ได้ย้อนมื้อนี้มันเป็นอากาศดีเด้อค่ะ ปกติเพิ่นว่ามื้อนี้หั้นฝนสิตก บัดนี้มาเบิ่งอันกรมอุตุ มันไปเป็นตอนแลง มันก็โชคดีไป ถ้าฝนตกก็มันก็เอ็ดข้างนอกอันยากเนาะค่ะเนาะ มันจืน มันแฉะซี้เนี่ย อันนี้พัดแดดออก ลมพัดเบาๆ แต่ก็หนาวแน่นิดนึง แต่ว่าก็บ่ถึงกับหนาวเยอะ เป็นอากาศดี เพราะว่าแดดมันส่อง ก็สดชื่นไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เบิ่งลมพัด อันนี้ก็เรื่องเล่ามื้อนี้ของเอื้อย Tutaphafan ว่าอันเอ็ดตะเลอแด่ ว่าอันมีตะเลอเกิดขึ้นแด่เนาะ นำชีวิตประจำวันค่ะ ว่าการเปลี่ยนกระจกเฮือนนี่มันก็บ่ได้เปลี่ยนกันทุกปีเนาะค่ะเนาะ เป็นเฮิงๆ 10 20 15 ฮอด 20 ปี เพิ่นจึงได้เปลี่ยนเทื่อหนึ่ง แต่ละเฮือนก็ได้ เพราะว่ากระจกที่จริงมันกระจกมันดีอยู่หมดค่ะ แต่ว่ามันเป็นไม้ บัดนี้แฟนเอื้อยแล้วเพิ่นละมาเปลี่ยนเสื้ออันที่ว่ามันบ่เป็นไม้ มันจะสะดวก มันดูแลง่าย เพิ่นบอก ก็ตามเจอเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอัน ก็งามไปอีกแบบ เพราะมันเป็นสมัยใหม่ อันนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งค่ะ คันเป็นไม้เฮาต้องได้ทาสีเพิ่นอันทุก 5 ปีซี้นี่นะ ก็บัดนี้ก็บ่ต้องทาสี เพราะว่ามันเป็นไม้ ก็โครงไม้ก็เอาออกเนาะค่ะเนาะ มันก็ไปใช้อย่างอื่นซะ ก็มันอาจสิเป็นเหล็กอลูมิเนียมมาเตือนนี่บ่ เอื้อยว่าเนาะ เอื้อยก็บ่ฮู้จัก หนักเด้ค่ะ เห็นเพิ่นยกกัน มีรถอันมายกขึ้นยกลงอยู่ กระจกบานใหญ่ๆ ซี้นะ เอา อันนี้เอื้อยยังเล่าให้ฟังว่ามันอันมื้อนี้เอ็ดตะเลอ อันแบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan อยู่เฮือน บัดนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีเด้อค่ะ